เธอทั้งคู่เนี่ยทำอะไรเนี่ย หืม ทำอะไรฮะเด็ดใบไม้ได้ยังไงเนี่ย ทำลายทรัพยากรเหรอทำลายต้นไม้ใช่ไหม ลงมาเลยนะลงมาเลย อ่าอ่าลงมาเลยลงมาเลย อืม ลงมาเลยนะไอ้ อินโนแก้ว ลงมาเลยเธอลงมาเลยเออนี่แหละลงมา ทั้งคู่เลย เออลงมา เออแก้วลงมาเลยเธอเด็ดดอกไม้ใช่เธอ เธอเด็ดใบไม้ใช่ไหม ลงมาเลยนะทั้งคู่เลยลงมาเลยมาทั้งคู่ลงมาเลย ลงมาเลยลงมาเลย ใครใครใคร เห็นนะเมื่อกี้เห็นนะ แก้ว ลงมาเลยนะ คู่เลยเนี่ยลงมาเลยนะทั้งพี่ทั้งน้องเลยแหละอะไร นะลงมาลงมา ลงมาเลยลงมาเลย นะ แม่เด็ดดอกไม้ได้ไงเด็ดใบไม้ทิ้ง เออ นี่ไงนี่ไงเห็นเลยจับตา เห็นเลย ทั้งคู่เลยนะ ลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลย ลงมาเลย อ่ะอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วเด็ดคว้างอีกแล้วอ่าเออ เออ เห็นไหม นี่ไงนี่ไง นี่ไง จับได้แล้วจับได้แล้วครับลงมาเลยลงมาเลย อืม อืม นั่นแหละอ่านั่นแหละนั่นเล่นกล้องเล่นกล้องอีกมาแล้วมาแล้ว มา อ้าวเนี่ยโทษกันเล่นไปเล่นไป นั่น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  นี่อ่ะ ลงมาเลยลงมาเลย อืม มาเลยมาเลยแก้ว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  แก้วแก้ว เนี่ย ฮะแก้ว เธอเนี่ย อืมแก้วแก้ว มาเลยมาเลยมาเลย แก้ว ทั้งคู่เลยทั้งคู่เลยทั้งคู่เลย นะ เออ เอาเอาเอาลงแล้วลงแล้วลงแล้ว